ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2ประวัติส่วนตัว นายชัยชนะ มะติยะภักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2528 ปัจจุบันอายุ 35 ปี ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 24 ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ประวัติการศึกษา การศึกษาสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนดอนแฮดวิทยา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาล อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิตวิชาเอกพละศึกษา โทสุขศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ณ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานนทบุรีเขต 1ภาระหน้าที่ด้านการสอน นายชัยชนะ มติยภักดิ์ 1. วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 2 วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วิชาคุณธรรมมัธยมศึกษาปีที่ 2 วิชาแนะแนวระดับมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมลูกเสือและเนตรนารี รวม 18 คาบต่อสัปดาห์ หน้าที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 2. ครูเวรประจำวันศุกร์ 3. ครูเวรรักษาการตอนกลางคืน 4. โครงการกิจกรรมการเรียนการสอนทางไกลในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินมีการแสดงอาการทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม กาลเทศะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมาย 2. คุณธรรม จริยธรรม ผู้รับการประเมิน ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมศาสนิกของศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญของจารีต ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ผู้รับการประเมิน มีการพัฒนาวิชาชีพ บุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร ผู้ร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักสามัคคี เกื้อกูล ซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้และความสามารถที่มีอยู่เพื่อพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน และชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา มอบสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียนด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากคติ ช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้รับการประเมิน มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาสภาพลักษณ์ในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียน ทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริม การเรียนรู้ จากกระบวนการคิดทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนในการเรียนรู้ 4. การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมายร่วมกัน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมิน สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน ตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ขอขอบคุณคณะกรรมการ ประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 เป็นอย่างสูงครับ